Grounding คืออะไร ทำไมการกลับมาอยู่กับปัจจุบันถึงเปลี่ยนชีวิตเราได้นะคะ คลิปนี้ก็มีคำตอบนะคะ มาฝากเพื่อนๆทุกคนนะคะ Grounding เนี่ย มันเป็นการเชื่อมโยงกับสนามพลังงานของโลกนะคะ หรือว่าเชื่อมโยงกับโลกเนี้ยนะคะ โลกที่เราอยู่เนี่ย 3D เนี่ย แล้วก็หรือบางคนอาจจะเรียกว่าพระแม่ธรณีในภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าไกอานะคะ grounding หรือว่าการเชื่อมต่อนะคะ การต่อกับสายดินทางพลังงาน ซึ่งในแนวคนที่เป็นนักบำบัดนะคะ ก็ต้องรู้จักคำนี้แหละนะคะ มันเป็นคำที่นักบำบัดนะคะ จะรู้ดี โดยเฉพาะนักบำบัดที่เป็นสายพลังงาน อย่างหมอน้ำเนี่ยเป็นสายพลังงานนะคะ energy นะ เป็น energy healing นะคะ เป็นสายแบบ holistic energy healing คือการใช้การบำบัดพลังงานแบบองค์รวม คือใช้หลายๆศาสตร์ หลายๆศิลปะของการเยียวยาเนี่ยมาผสมผสานกัน grounding คือแนวคิดที่มีทั้งความหมายในระดับพลังงาน จิตใจ แล้วก็จิตวิญญาณ ซึ่งมันลึกซึ้งกว่าความหมายทางกายภาพทั่วไป แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ ส่วนมากก็ใช้ในงานทางด้านการบำบัดนะคะ การรักษาทางเลือกนะคะ การบำบัดด้วยพลังงาน แล้วก็การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ โดยมันก็มีความหมายดังต่อไปนี้เนาะ ความหมายที่ลึกซึ้งของ grounding นะคะ ก็คือความหมายที่1ก็คือการกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ grounding คือการดึงตัวเองกลับมาอยู่กับ here and now ก็คือที่นี่และเดี๋ยวนี้ หลังจากที่เราจิตใจล่องลอยไปในความคิดความกลัวความกังวลความเครียดนะคะ ไป เมื่อนึกถึงอนาคตมีความกังวลความเครียดในอดีตก็ตามนะคะ คือแบบเข้ากลับไปสู่ความคิดในอดีต เรื่องนั้นมันไม่น่าเป็นอย่างนั้น เรื่องนี้มันไม่น่าเป็นอย่างนี้นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ย การคิดฟุ้งซ่านไปในอดีต หรือว่าปรุงแต่งไปในอนาคต ต่างๆเหล่านี้นะคะ grounding ก็คือการให้กลับมาอยู่กับปัจจุบันนะคะ กลับมาอยู่ตรงนี้ คำว่ากลับมาอยู่ตรงนี้หมายความว่าไง หมายความว่า 1 คุณอาจจะเลือกที่จะอยู่กับงานที่คุณทำตรงหน้า นึกออกไหม มนุษย์เราเนี่ย เขาบอกว่าในการวิจัยเนาะ หมอน้ำเรียนทางด้านการบำบัดเนี่ย ในการวิจัยเนี่ย มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งนะคะ ซึ่งอาจารย์เขาสอนว่า เขามีการวิจัยว่ามนุษย์เราเนี่ย คน วันวันหนึ่งเนี่ย เราคิดนะ 60,000 ถึง 70,000 เรื่อง แล้วคุณคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงไหม แล้วพอมันคิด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 จีเนี่ย มันก็เกิดความเครียดสะสม เพราะเราคิดอดีตบ้างอนาคตบ้างอดีตบ้างอนาคตบ้าง สังเกตนะ ถ้าเพื่อนๆสังเกตดีๆนะ เราไม่ค่อยใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบันหรอก เราไม่ค่อยอยู่กับปัจจุบัน ไม่ค่อยอยู่ตรงเนี้ย เราแบบบางทีเราล้างจานนะ แทนที่มือเราจะอยู่กับการล้างจาน จิตเราจะจดจ่ออยู่กับการล้างจาน มือเราที่มันถูจานไปเรื่อยๆใช่ไหม หรือเรารดต้นไม้อย่างเงี้ย ก็รดน้ำ รดรดรดไป หรือว่าแม้กระทั่งเราแปรงฟันเราอาบน้ำเนี่ย ถ้าเราจะจับสังเกตดีๆนะ ความคิดเราไม่เคยอยู่เลย จิตเราไม่เคยอยู่ตรงนี้เลย ไม่เคยอยู่กับสิ่งที่เราทำอยู่ณปัจจุบันเลย เพราะว่าอะไร ความเคยชิน ร่างกายก็ชิน ร่างกายก็ทำไปดิ แปรงไปดิ ล้างจานไปดิ ร่างกายก็ทำของเขาไปโดยไร้สำนึก เพราะร่างกายคือจิตไร้สำนึกไง เขาก็ทำของเขาไป เพราะเขาถูกฝึกมาแล้ว แต่ความคิดเราไปโน่นเลยค่ะ อนาคตบ้าง อดีตบ้าง คิดเรื่องเมื่อวาน ไอ้คนนั้นด่า ไอ้คนนี้ เพราะฉะนั้นการ grounding คือการกลับมาอยู่กับปัจจุบันขณะ อยู่ตรงนี้ อยู่ที่นี่ คุณขี่จักรยาน คุณก็รู้อยู่กับการขี่จักรยาน นึกออกไหม คุณล้างจาน คุณก็อยู่กับจานที่คุณล้าง แน่เลยค่ะ ความหมายง่ายๆ ความหมายที่1 ความหมายที่2นะคะ การ grounding คือการเชื่อมต่อกับโลกและธรรมชาติ คือการเชื่อมต่อนะคะ กับพลังงานของโลก แม่ไกอา หรือพระแม่ธรณี หรือเราจะเรียกว่าธรรมชาติก็ได้ ซึ่งเป็นพลังงานที่มีความมั่นคง มีเสถียรภาพ มีความหนักแน่น และมีพลังแห่งการเยียวยา มันเหมือนกับเราต่อสายดินให้กับตัวเอง ร่างกายเราเป็นประจุไฟฟ้านะคะ ที่มี กำลังไฟฟ้าประมาณ 20 วัตต์ ประมาณ 20 วัตต์ ใครเคยไปเดินห้างบางห้างไหมหมอน้ำเคยเดินแฟชั่นไอแลนด์นะ มันใกล้บ้านหมอน้ำ ไฟฟ้าสถิตบ่อยมากนะคะ แล้วก็ช็อตนะ เดินก็เดินใกล้คนที่ไปด้วยไม่ได้ มันมีการไฟฟ้าสถิตหรือจับแบบ ราวเหล็กอะไรเงี้ย สแตนเลสเงี้ย ก็มีการไฟฟ้าสถิตนะ ร่างกายเรามีนะคะ มีประจุไฟฟ้านะ เพราะฉะนั้นการ grounding อันที่2เนี่ย ข้อที่2เนี่ย คือให้เชื่อมต่อกับธรรมชาติ เพื่อที่เราจะใช้ธรรมชาติหรือว่าใช้โลกเนี่ย เขาเรียกว่าอะไร ถ่ายทอดอะพลังงานทางไฟฟ้านะคะ ไม่ให้ไฟฟ้าในตัวเราเนี่ย มันอะไรอะ มันไม่สมดุล ใช้คำว่าอย่างนี้ดีกว่า มันไม่สมดุล ว่าถ้าเกิดว่าเรามีประจุอะไรมากเกินไป มันไม่สมดุลอย่างเงี้ย มันก็จะส่งผลให้ร่างกายเราอะเกิดความไม่ค่อยสบาย นึกออกไหม รวมถึงอารมณ์ความรู้สึก นึกออกไหมมันก็จะรู้สึกร้อนรนวูบวาบอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่สบายใจ เหนื่อยเครียดล้าอะไรประมาณเนี้ยเบิร์นเอาท์ในการทำงานทั้งหลายเนี่ย ส่วนมากเลยคุณไม่ค่อยเชื่อมต่อกับธรรมชาติ นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ทำได้ก็เช่น การ เดินเท้าเปล่านะคะบนดินบนพื้นหญ้า หรือการหายใจเข้านะคะลึกๆกลับมาอยู่กับลมหายใจหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆนะสัก 4-5 นาทีร่างกายคุณก็จะรู้สึกผ่อนคลายลง เนอะระบบประสาทอัตโนมัติจากซิมพาเทติกที่มันเครียดเครียดเครียดก็จะผ่อนคลายนะคะเป็นพาราซิมพาเทติกเนาะข้อ3นะคะการกลับมาอยู่กับความรู้สึก ที่แท้จริงเมื่อคุณเกิดความรู้สึก แล้วคุณอยู่กับความรู้สึกนั้นโดยไม่หนี ไม่เลี่ยง ไม่หายไปไหน รับรู้ความรู้สึกที่มันเกิดขึ้น Grounding ไม่ใช่การหนีจากอารมณ์ แต่คือการ เรียนรู้แล้วก็ เห็นอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นและยอมรับแล้วอยู่กับเขา ยอมรับในอารมณ์นั้น นะคะมันเป็นการอยู่กับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอารมณ์ที่มันผุดขึ้น โอบกอดยอมรับแล้วก็ปล่อยเขาไปด้วย ความมีสติรู้ตัวแล้วก็ ความรักที่คุณให้กับตัวเอง การรักตัวเองคือการยอมรับในทุกตัวตนทุกด้านทุกอารมณ์ที่มันเกิดขึ้นนะเพราะฉะนั้นการ grounding ในความหมายที่3คือการกลับมายอมรับความรู้สึกที่แท้จริงของคุณที่มันเกิดขึ้น บางคนถูกเลี้ยงดูมาแบบไม่ได้ให้แสดงความรู้สึกที่แท้จริงเราจึงกลัวที่จะแสดงความรู้สึกที่แท้จริง มันจึงเป็นการทำงานที่เราไม่ได้เป็นตัวของตัวเราอะ ความคิดแบบนึง แสดงออกแบบนึง เนาะแต่ใจรู้สึกอีกอย่างนึงเมื่อใดก็ตามแต่ที่คุณไม่ใช้ความรู้สึก ในการขับเคลื่อนชีวิตนะ เดี๋ยวคุณจะรู้เลยว่าชีวิตคุณจะรวนไปหมดเลยเพราะมันไม่ใช่ตัวจริงของคุณ ข้อ4นะคะคือการยึดโยงกับตัวตนของคุณ นะคะให้มันมั่นคง นะคะอยู่ภายในโดย ไม่ต้องไปสนใจว่าโลกภายนอกมันจะเป็นยังไงขอให้คุณยึดโยงกับตัวตนที่แท้จริงของคุณซึ่งมันเป็นด้านในอะค่ะด้านในของตัวคุณภายในตัวคุณ ในโลกข้อมูลโลกเนี่ยมันก็หมุนไปโลกภายนอกเนี่ยมันวุ่นวายมันหมุนไปมันอะไรไปอะไร คุณไม่ต้องแบบไปวิ่งตามโลกที่มันหมุนภายนอกแค่คุณกลับมานะคะมั่นคงภายในเดี๋ยวโลกภายนอกอ่ะมันจะเปลี่ยนเอง เหมือนกับคุณถ้าคุณเป็นต้นไม้ก็ให้คุณเป็นต้นไม้ที่มีรากลึกที่มันฝังลงไปในดินแม้ว่า คุณจะโดนพายุโหมพัดกระหน่ำคุณก็ไม่ล้ม เนี่ยความมั่นคงในใจหรือภายในของคุณนะคุณต้องตั้งมั่นมันเอาไว้เหมือนต้นไม้ที่รากมันลึก นะคะ ข้อ5นะคะ การ grounding คือการกลับคืนสู่แก่นแท้ของตัวคุณ การ grounding นะคะ คือการกลับไปแตะที่ความเป็นตัวตนของคุณ ที่มันแบบไม่ใช่หน้ากากที่คุณสวม ไม่ใช่บทบาทที่คุณพยายามเสแสร้งแกล้งทำ หรือความกลัวใดๆ มันเป็นการกลับมาฟังเสียงหัวใจ แล้วก็เสียงร่างกาย รวมทั้งเสียงจิตวิญญาณของตัวคุณ นี่คือความหมายที่ลึกซึ้งของคำว่า grounding นะคะ เมื่อคุณรู้สึกหลงทางหายไปในความคิด ให้เอาเท้าของคุณกลับมาแตะพื้นดิน หายใจเข้าแล้วบอกตัวเองว่าฉันอยู่ตรงนี้ ฉันยังไม่ได้หายไปไหน ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์นะคะ <coughs> พบกับหมอน้ำใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ